นายโชคมงคลชัยชนะ วันนี้มีรายการนำเที่ยว Chiangmai
ครับผม
อ่า
ขณะนี้เราอยู่บนดอยสุเทพนะครับ
ดอยสุเทพใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
คุณธรรมศักดิ์สุริยนต์
ครับ ก็มีโอกาสได้มาอ่าอ่ามาเที่ยวแล้วก็ได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั้งประเทศอยากมา ถ้าท่านยังไม่ได้มาท่านก็ลองมาสัมผัสดูนะครับ เป็นบรรยากาศที่เอ่อเอ่อน่าน่าประทับใจหลาย ๆ เรื่อง
ใช่ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของเราจะมีรายการพิเศษอีกนะ
ครับผม
อ่าสืบส่อง
สืบสองผี
สืบส่องผีนะครับ
<laughs> สิ่งบันเทิง
สามารถค้นหาสิ่งลึกลับและความลึกลับกันได้
อ่า
ผมอาจารย์เจรนัยโชคมงคลชนะ
อย่าลืมติดตามชมผมธรรมศักดิ์สุริยนต์ด้วยครับ
ครับตอนนี้คุณธรรมศักดิ์สุริยนต์กำลังตั้งจิตอธิษฐาน ปล่อยนกปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยไปแล้วครับ
หมดแล้วนะฮะหมดแล้วเล็กขอแล้วครับ อ่า สุดยอด
ครับภาพที่ท่านเห็นอยู่ในจอขณะนี้นะครับ เป็นภาพที่ ดอยสุเทพจังหวัด Chiangmai นะครับ ก็คือบริเวณรอบๆด้านบนของดอยสุเทพนะครับ และภาพที่อยู่ เบื้องหน้าท่านณตอนนี้ก็คือ ภาพของพ่อครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่คือซุ้มประตู ซุ้มกาญจนาภิเษกวัดพระธาตุดอยสุเทพราช วรวิหารนะครับ
ชีวิตของข้าขยันนะ <laughs> ดอกไม้ธูปเทียน
ตกใจเลย ทำไมอ่ะ ทำอะไรนะ
เฉยจริงๆนี่เฉยจริงๆไม่ใช่เฉยธรรมดานะเนี่ย
เหมือนจ่าเฉยเลยจ่าเฉยยืนสี่แยก
โอ้เฉยจริงๆ
สองศูนย์เก้า
ด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้าย
บันไดขั้นหนึ่งขาลง ถ้าคนเข่าดีขาดีก็ไม่มีปัญหา ถ้าคนเข่าเสื่อมเอ็นเสื่อม ก็ต้องหยุดพัก เพราะว่าการปวดการเมื่อย อยู่ที่สุขภาพร่างกาย
ใช่ครับใช่
บางคนนอกจากสูงวัยอายุมากก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคนหนุ่มสาวหมดแรงก็แสดงว่า เข่าเสื่อมเอ็นเสื่อม
แต่ของคุณธรรมศักดิ์ไม่เคยเสื่อมเลยนะ
นี่เหมือนวิ่งร้อยเมตรนะ
ใช่
ขึ้นไปแค่นี้
แล้วโทษทีนะครับไม่ใช่เสื่อมไม่เสื่อมแต่เข่าอย่างอื่นก็ไม่เสื่อมด้วย
แข็งแรงครับ
แข็งแรง มันถอยหลังมันก็จะดับเราพยายามจะ พยายามจะติดให้เขาติดเยอะเท่าที่จะเยอะได้
อันนี้ไม่รู้เผาอะไร
เผาอะไรลูก เผาอะไร
ขาป่ะ
ว่า
Ah punaise, c'est pas vrai.
เผาอะไร เอออ๋อ น่ารัก น่ารักนะครับเด็กมีความสามารถ
เขาเรียกว่า
หมวกเท่เลย
เท่
บนภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออครูอาจารย์ชาวบ้านคนไทยเข้าใจทำนะ
นะครับ ครับ
โอ้โห Amazing Amazing
ก็คือ หมายหมายความว่าเอาสิ่งที่เหลือใช้เอาเอามาเป็นประโยชน์ต่อสังคม
อืม
และสิ่งแวดล้อม
Welcome to Thailand Amazing Thailand
Amazing Thailand
วันนี้เรามาถึงตำหนักภูพิงราชนิเวศแล้วนะครับ ตรงนี้
อ๋อครับสูงมากครับ
นะครับ ผมอาจารย์เจียรนัยโชคมงคลชัยชนะ
และผมธรรมศักดิ์สุริยนต์ครับ
ตอนนี้มาชมตำหนักภูพิงราชนิเวศ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สุดยอดและสวยงาม
ครับ
บน
ยอดเขาดอยสุเทพ
ยอดเขาดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้
ตรงนี้ชื่อสถานีวิจัยดอยปุย
ใช่
ก็เป็นบรรยากาศที่ คนทุกคนอยากจะมาสัมผัส
ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนได้มีโอกาสก็มีบางคนไม่มีก็เชิญมาท่องเที่ยวกันเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวสุดในโลก
ยังมีที่ยังมีที่น่าเที่ยวมากนะครับ
ประเทศหนึ่ง อีกเยอะครับอีกเยอะครับเป็น
Amazing Thailand เลย
ครับทุกอย่างที่นี่ perfect ทุกอย่างไม่ว่าอากาศอาหารอารมณ์ทุกอย่างต้องรวมอยู่ตรงนี้ว่าเราจะอยู่กันในสังคมด้วยความรักและความเข้าใจที่ดีต่อกัน
รักกันไว้เถิด
นั่นแหละครับ
เราเกิดร่วมแดนไทย
ต้องครับ
จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกันใช่ไหมครับอ่า
ต้องครับต้องครับสุดยอดครับ
สุดยอดครับ รถนี้เป็นรถนำโชคนะ
ครับรถ
นำเที่ยวทั่วไทย
ครับ
เลขทะเบียนก็ออกบ่อยนะคุณธรรมศักดิ์
อ๋ออันนี้มันถูกโฉลกกับอาจารย์เจียระไนมากเพราะว่าหนึ่งทั้งสีทั้งรถใช้มาหลายปีแต่ว่าสภาพของรถนั้นนำพาเราไปด้วยความปลอดภัยและด้วยความรวดเร็ว
ใช่ครับ
สมรรถนะสุดยอดจริงๆ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่โฆษณาให้เขาแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นสมบัติของอาจารย์และอาจารย์ภาคภูมิใจ
ใช่
ตั้งแต่ได้คันนี้มาอาจารย์ก็ happy ในทุกเรื่อง
happy ใช
อ่าแล้วต่อไปนี่จะ
่
happy เรื่อยๆรถคันนี้ก็จะพาเราท่องเที่ยว
แล้ว รถคันนี้เนรมิตเงินให้อาจารย์ไม่ต่ำจากห้าสิบล้านนะ
โอ้ยสุดยอดเลย
รถคันนี้เนรมิตแบบ
จากคันนี้เนี่ยนะฮะ
สุดยอดจริงๆทะเบียนสสบริสีทอทง
ครับ ครับ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
ถ้าตามเลขศาสตร์เขาเรียกว่าทั้งเลขทั้งอะไรให้คุณหมด
ใช่ครับบวกกันแล้วทั้งตัวอักษรและตัวเลขได้สิบเก้า
โอ้ยสุดยอด
เป็นเลขครูบาอาจารย์กำลังพระพฤหัสสุดยอด
เป็นเลข อ่า
เดี๋ยวเราขึ้นรถไปเพื่อที่จะสร้างบารมีกันต่อ
อ่ะ โอเค
โอเคติดตามเราเลยครับ
ไปกันแล้วครับ ไปแล้วครับ
นะครับ
แล้วก็ยังเหลืออีกหลายๆอย่างเช่นเราเป็นคนดีของสังคม ช่วยคนผู้ตกทุกข์ได้ยากช่วยทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน ช่วยผู้ด้อยโอกาสช่วยพุทธศาสนายังช่วยอะไรต่ออะไรได้เยอะเมื่อเราทำตัวเป็นคนที่มีในมุมบวกเนี่ยผมก็ว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวม
ครับ โอ้เยี่ยมมากครับคุณธรรมศักดิ์เยี่ยมมาก
ครับ
น่าสนับสนุนนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกคนรุ่นหลังว่า เราจะเป็นใครเป็นอะไรมาแต่ไหนก็แล้วแต่ นะย่อมไม่ไม่ไม่เท่าเทียมกันในด้านของการเกิดเป็นมนุษย์ในสังคมนี้ แต่มนุษย์อยู่ใน ภาคใดในระดับใดชั้นใดก็แล้วแต่มีสิทธิ์ทำดีทำชั่วเท่าเทียมกันหมด
ใช่ครับใช่
ฉะนั้นกรรมดีกรรมชั่วหรือว่าความคิดดีคิดชั่วของคนเหล่านั้นก็อยู่ที่ การกระทำของตัวเอง
ใช่ครับ
ฉะนั้นให้เดินวิถีทางที่ถูก ข้อสำคัญเป็นคนดีของแผ่นดิน
ใช่ครับมามาร่วมกันเป็นคนดีของแผ่นดิน
ครับอันนั้นก็จะเป็นความภาคภูมิใจกับลูกหลานเราพ่อแม่เราญาติโกโหติกาเราก็จะได้เห็นหรือผู้คนทั่วไปเมื่อเรา
นะครับ
ทำความดีไปแล้วเขาเห็นความดีนั้นก็จะยืนอยู่ยงยืนนาน
ใช่ครับโอเคงั้นเราเดินทางกันต่อเลยครับ
ครับเชิญครับเดินทางปลอดภัยครับอาจารย์ครับ
ครับ สบู่เนรมิตผิวสวยภายในเจ็ดวัน ต้องลัคกี้ three in one สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นก็สวยได้